อะไรที่เราคิดว่าเราไม่รู้เลยเราเคยแช่งใครไว้เราเคยอธิษฐานไว้เคย สัญญาใครไว้สาบานอะไรไว้แบบมันก็นานมาแล้วเนาะน่าจะกี่ภพกี่ชาติก็ไม่รู้เนี่ยนะเราก็จะได้ตั้งจิตเพราะตอนนี้เรารับศีลและศีลเราสมบูรณ์แล้ว และเราก็สวดมนต์ไปบ้างแล้วแล้วเราก็ ชำระหนี้สงฆ์ไปแล้วเรียกว่า บริสุทธิ์นะนะตอนนี้ บริสุทธิ์แล้วนะเราอธิษฐานตอนนี้ก็ดีนะเอาละต่อจากนี้ไปเราก็จะตั้งนะโมสามจบกันนะทั้งพระคุณเจ้าและญาติโยม นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ แต่ว่าบางท่านเนี่ยจะไม่มีเอกสารนะแล้วก็เพื่อไม่ให้จิตท่านกังวลกับเอกสาร ท่านก็หลับตาเดี๋ยวอาตมาจะช่วยนำให้ดีกว่าจิตโยมจะได้สบายสบาย ให้โน้มจิตไปตามนั้นทุกวรรคเลยนะเพื่อที่จะปลดล็อกนะปลดล็อกนะเขาเรียกว่าปฏินิสโค ภาษาบาลีคือว่าสลัดคืนไม่ยึดถือนะ เป็นการปฏิบัติธรรมชนิดหนึ่งนะ สัพพังอปราทัง ขมัทเมพันเต อุกาสา ทวารตเยนะกระตัง สัพพังอปราทัง ขมะทเมพันเต อุกาสา ขมามิพันเต ต่อไปตั้งจิต ถอนคำสัญญาสาบานและอธิษฐานและคำสาปแช่งนะ ข้าพเจ้า เอ่ยชื่อและนามสกุลในใจก็ได้นะหรือออกเสียงก็ได้ พระครูวิสุทธิภาวนาประสิทธิ์อธิฉันโท ขอถอนคำสัญญา คำสาบาน คำอธิษฐาน คำสาปแช่ง ที่ผูกมัดตัวเองไว้ และผูกมัดผู้อื่น ณ การบัดนี้ เป็นต้นไป ขอให้ ต่างฝ่าย ต่างเป็นอิสระ ต่อกันและกัน จากคำสัญญา คำสาบาน คำสาปแช่งนั้นๆ ในการใดๆก็ตาม โดยไม่อาฆาต ไม่พยาบาทจองเวร ซึ่งกันและกันอีกต่อไป ด้วยอานุภาพ แห่งบุญ ที่ข้าพเจ้า ได้ทำในบัดนี้ หากมีผู้ใด เคยก่อเวรสร้างกรรม ไว้กับข้าพเจ้า ไม่ว่าจะชาติใด ภพใดก็ตาม ข้าพเจ้า ยินดีอโหสิกรรมให้ และขอถอนคำสาปแช่ง ขอถอนความอาฆาต ความพยาบาท เพื่อเป็นอภัยทาน ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ด้วยกุศลบุญกิริยานี้ ขอให้ข้าพเจ้า พ้นจากคำสาปแช่ง ของชนเหล่านั้น จงเป็นผู้มีแสงสว่างแห่งชีวิต ประสบความสุข ความรุ่งเรือง พ้นทุกข์ พ้นภัย หายโศก หมดโรค ปราศจากอุบัติเหตุเพศภัยทั้งปวง และเกิดปัญญาญาณ บรรลุพระนิพพานเทอญ สาธุ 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 อนุโมท มิ สัพเพพุทธามาลัปปาตาปาเจกานันจยัง ภารังอรหันตานันจะเตเชนาราคังมันดา เมสัพพาโส ต่อไปตั้งจิต ให้มั่นคงในกุศลที่ได้ทำ และก็ตั้งจิตอธิษฐานเป็นการส่วนตัวนะเป็นการส่วนตัวใช้เวลาประมาณ หนึ่งนาที สาธุพอสมควรแก่เวลา โยมจะเป็นเหมือนอาตมาหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ทุกครั้งที่อาตมานำญาติโยมในแต่ละปีนั้น จะมีความรู้สึกเหมือนตัวเบา ตัวลอย โปร่งโล่งสบายใจ เพราะว่าบางทีในหนึ่งปีบางทีก็อาจจะเผลอรับปากโยม อาจารย์แผ่เมตตาให้โยมด้วยนะโยมแย่แล้วอะไรเงี้ยอ่าได้ได้ได้โยม แต่บางทีเราก็แผ่จริง นะบางทีเราก็อาจจะลืมไปบ้างเป็นบางวันอะไรอย่างเงี้ย